สวัสดีครับ KruChopper นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับเนาะความน่ากลัวประการหนึ่งของภาษาอังกฤษก็คือเรื่องของการสะกดแล้วก็การให้เสียงใช่ไหมครับเนาะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยอย่าพูดว่าบางทีเลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคบไม่ได้เลยใช่ไหมครับเรื่องการสะกดคำกับการให้เสียงใช่ไหม do อ่านว่า do to อ่านว่า to แต่ go ไม่ได้อ่านว่า go อ่านว่า go อะไรทำนองเนี้ยนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาชวนตั้งข้อสังเกตนะครับเนาะในกลุ่มที่มันทำไมครับสะกดด้วย ou นะครับซึ่งไอ ou หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคำเนี่ยนะครับให้เสียงแตกต่างกันหมดเลยให้เสียงแตกต่างกันหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับมันต่างกันยังไงคำแรกนะครับที่แปลว่าก้อนเมฆเนี่ยนะฮะก้อนเมฆออกเสียงว่า cloud cloud ou ตัวนี้นะครับเนาะเวลาที่เราเปิด dictionary นะครับอังกฤษอังกฤษเนี่ยเขาจะแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับเนาะซึ่งถ้าเกิดเราอ่านไม่ออกเนี่ยมันก็จะเป็นการที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าอะไรครับเราจะต้องวิ่งหาฝรั่งใช่ไหมครับวิ่งหาฝรั่งแล้วก็บอกว่าอะไรครับ you you ออกเสียงให้ I ฟังหน่อยดิ I I อ่านไม่ออกถูกไหมครับโอ้โอ้ขาวไปขาวไปโอเคให้ออกเสียงให้ฟังหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเนาะซึ่งมันก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยใช่ไหมฮะเนาะซึ่งถ้าเกิดเรารู้สัญลักษณ์พวกนี้ก็จะดีมากเลยนะครับเนาะเนี่ยอ่ะครูขอยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้ออกเสียง ow เหมือนคำว่า now ถูกไหมครับออกเสียง ow เพราะฉะนั้น ou ตัวแรกเนี้ยออกเสียงว่า cloud นะครับก้อนเมฆอันนี้ซุปซุปใช่ไหมครับแต่เวลาฝรั่งออกเสียงเนี่ยจะออกเสียงเป็นสระอูก็คือยาวๆ soup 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 เห็นไหม ou ตัวแรกออกเสียงสระ ow ตัวที่สองออกเสียงสระอูแล้วถูกไหมครับเหมือนคำว่า to นะฮะโอเคนะครับถัดมาอันนี้แปลว่า I ใช่ไหม I คำนี้ออกเสียงว่า cough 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 ออกเสียงสระอเหมือนคำว่า saw เงี้ยถูกไหมครับเราอ่านคำนี้ออกใช่ไหม saw อันนี้ก็ออกเสียงเหมือนกันออกออกเสียงอนะครับ cough cough ส่วนอันนี้นะครับไม่ได้ออกเสียงว่ายองหรือหรือออกเสียงว่ายุงหรือออกเสียงว่ายาวเงี้ยไม่ใช่เลยใช่ไหมครับอันนี้ออกเสียงว่า young young ออกเสียงอะแล้วถูกไหมครับเหมือนคำว่า cup cup นะครับอันนี้ถูกไหมครับออกเสียงว่าอะไรครับออกเสียงว่า though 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 แปลว่าถึงแม้ว่าใช่ไหม young แปลว่าหนุ่มสาว though แปลว่าถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเธอจะไม่รักฉันแต่ฉันก็รักเธออะไรประมาณนี้นะ though ถึงแม้ว่านะฮะเหมือนออกเสียงเหมือนคำว่า go สระ o สระ o นะครับ go และอันนี้แปลว่าควรจะใช่ไหมครับควรจะออกเสียงว่า should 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 สั้นๆสระอุใช่ไหมฮะสระอุสั้นๆเหมือนคำว่า put นะครับอย่างเงี้ยเนาะทีนี้ขอแทรกอีกนิดนึงก็คือว่าเวลาที่ไปเปิด dictionary เนี่ยนะครับเปิด dictionary เช่นอาจจะครูยกตัวอย่างให้ดูเลยนะฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเออพวกเราจะได้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะฮะนั่นก็คืออย่างนี้สมมุติว่าเราเปิด dictionary ใช่ไหมฮะเราจะเปิด dict อังกฤษอังกฤษอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็บางทีแล้วเราอ่านไม่ออกใช่ไหมฮะว่าสัญลักษณ์ต่างๆนะมันคืออะไรใช่ไหมสมมติว่าเราเปิดอย่างเงี้ยเขาจะมีเขาจะมีไอตัวสัญลักษณ์เนี่ยพวกเนี้ยให้ใช่ปะเห็นป่ะไม่รู้ เห็นไหมฮะเนี่ยไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะ ลองไปเปิดดูใน dictionary อังกฤษอังกฤษอาจจะมีทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับ และทีนี้ว่าในปก ปกในเนี่ยนะฮะปกในเขาก็จะมีตารางมาให้อย่างเงี้ยครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวครูลดแสงนิดนึง โอเคโอ้โหมืดไปหน่อย อย่างเงี้ยใช่ไหมครับสระอะไรเงี้ย A I แบบนี้ใช่ไหมครับเนาะออกเสียง I เหมือนคำว่า five five อย่างเงี้ย ถูกไหมครับเขาก็จะมีให้เรานะเราก็มาศึกษาตารางนี้ให้ดีว่าไอ้สัญลักษณ์แต่ละอันเนี่ยมันให้เสียงอะไร แล้วก็เวลาที่เราเปิดนะครับเวลาที่เราเปิด dictionary ข้างในเนี่ยนะครับเราจะได้พึ่งตัวเองได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องไปง้อฝรั่งหรือต้องไปถามคุณครูที่เขาสอนภาษาอังกฤษทุกคำเลยว่า เอ๊ะครูไอ้คำนี้มันออกว่าไงกันแน่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปถาม ถ้าเกิดเราเราเราเข้าใจสัญลักษณ์พวกนี้ใช่ไหมครับเราเข้าใจสัญลักษณ์พวกนี้ นะทีนี้ เอ่อสรุปก็คือว่า หก ตัวนี้ออกเสียงไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ อันนี้ออกเสียงว่า cloud soup cough young though แล้วก็ should เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีการเอาชนะมันให้ได้ก็คือว่าเวลาเราสงสัยอะไรถูกไหมครับเราก็ตั้งข้อสังเกตไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องไปค้นไปค้นแล้วก็มาจับกลุ่มกันอย่างเงี้ยนะครับเนาะประเด็นหลักก็คือว่าต้องช่างสังเกตนะฮะช่างสังเกตว่าเฮ้ยทำไมอันนี้มันออกอย่างนี้แล้วมันอยู่ตรงนี้มันออกอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็ไปค้นเราถึงจะเอาชนะได้นะครับเนาะไม่มีวิธีการที่ตายตัวนะครับเนาะไม่มีวิธีการที่ตายตัว แล้วก็อย่างเนี้ยออกเสียงต่างกันใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีอีกว่า เอ่อออกเสียงตัวหนึ่งถูกไหมฮะออกเสียงได้ตั้งหลายอย่างหรือทำไมครับเอ่อเขียนต่างกันแต่ดันออกเสียงเหมือนกันเลยก็ก็มีเยอะแยะเลยใช่ไหมครับในภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไปทำไมครับไปค้นคว้าถึงจะเข้าใจมันถึงจะเอ่อรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษบ้างนะครับเนาะก็ขอให้ขยันขยันตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็ค้นด้วยนะฮะเนาะเอ่อผู้เรียนเดี๋ยวนี้นะฮะเนาะนักเรียนครูเนี่ยสงสัยเยอะมากเลยแต่ไม่ค้นนะครับเนาะซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะสงสัยแล้วก็ต้องค้นด้วยอย่างน้อยก็ต้องถามคนอื่นนะนะถามผู้ที่เราคิดว่าเขารู้อะเราก็ไปถามเขานะครับเนาะถามเพื่อนถามครูถามอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มี Google เนี่ยสบายมากเลยอยากรู้อะไรก็ค้นได้เลยถูกไหมครับเนาะก็ ต้องขยันค้นด้วยนะครับเนาะตั้งข้อสังเกตขยันค้นแล้วก็อย่าไปเชื่อใจนะครับเรื่องของการสะกดคำของภาษาอังกฤษนะครับเนาะเชื่อใจไม่ได้นะครับเนาะเชื่อใจไม่ได้โอเคก็ขอให้เก่งภาษาอังกฤษทุกคนนะครับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม